สวัสดีครับ
พบกับสามนาทีกับไรเดอร์ ผมวิทิรอนครับ
ผมศิวราชไร่เทพครับผม
มีปัญหาจากเกษตรกรนะครับ รวมถึงลูกค้าชาวไร่เทพนะครับ ถึงการที่จะสมไร่เทพอย่างไรและใช้อย่างไรให้ถูกวิธีนะครับผมวันนี้เราก็เลยมาไขข้อข้องใจกันครับผม เริ่มกันเลยดีกว่าครับพี่โม
อ่าปัญหานี้พบว่าเดี๋ยวขั้นแรกเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวผงไร่เทพกันก่อนว่ามันมี รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลย
อ่า
อ่า
Okay.
อืมผงละเอียดมาก
ครับ
นี่ครับ อ่า
อันนี้ก็คือลักษณะผงของไร่เทพนะครับผม
ใช่ ใช่จะเป็นผงสีดำมันอยู่ด้านในนะครับ อ่า จะมีความเข้มดำแล้วก็ละเอียดตัวไร่เทพเนี่ยสามารถแตกตัวในน้ำได้ดี และ มันแทบจะไม่ต้องคนเลยอ่า
อืม
เดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันอีกทีหนึ่งตอนผสม
โอเคครับ ต่อไปนะครับ มาผสมไร่เทพกับการใช้กับมันสำปะหลังนะครับ
อ่า มันสำปะหลัง
ซึ่งมันสำปะหลังนี่ใช้แช่ท่อนพันธุ์ด้วย
ได้ด้วยครับผมสำหรับยาแช่ท่อนพันนะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยลิตร เช่นเคยครับ จะสามชั่วโมงครึ่งวันหรือจะข้ามคืนก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะ
Okay.
โอเค ทีนี้ถ้าเป็นมันในระยะที่
อ่า นี่เลย
ไอ้นี่แหละ
อัตราส่วนมันเนี่ยก็คือจะมีอัตราส่วนเดียวเลยก็คือหนึ่งร้อยลิตรต่อหนึ่งซองเลยอย่างที่บอกว่าจะสิบวันก็ได้หรือสิบห้าวันก็ได้
ครับ
ถามว่าทำไมถึงต้องมีสิบ สิบห้าวัน อันนี้มีไว้ให้เลือกนะครับสำหรับบางท่านเนี่ยทุกสิบวันเนี่ยไม่ไหว เราก็เป็นสิบห้าวันก็ได้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ทุกเจ็ดวันก็ได้นะครับ เพราะว่าพืชที่เป็นมันสำปะหลังพวกนี้
อืม
เขาเป็นพืชที่ถึกทนรับสารอาหารได้มาก เพราะว่านอกจากที่จะมาสร้างใบสร้างกิ่งก้านแล้ว เขายังไปสร้างหัวและสะสมแป้งด้วย เพราะฉะนั้นเขารับสารอาหารได้เยอะ
Okay.
จะเจ็ดจะสิบจะสิบห้าก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับผม เดี๋ยวเรามาผสมกัน
โอเค
อ่า
อัตราส่วนหนึ่งร้อยลิตร ต่อหนึ่งซองเนาะอันนี้
สองร้อย
สองร้อยสำหรับแช่ต้นพันธุ์ใช่ไหม
ใช่หนึ่งร้อยสำหรับฉีดครับผม
อ่ะถ้างั้นเอาหนึ่งร้อยสำหรับฉีดเลย
อ่าสำหรับฉีดแค่ท่อนพันเนี่ยท่านน่าจะ ทราบอยู่แล้วก็คือสองร้อยลิตรก็ใส่กระบะใหญ่เลยเพราะที่แช่เขาก็ต้องมีกระบะอ่าแต่อันเนี้ย
อ่า
เราจะใช้ฉีดที่ใบก็คือสองฝาครึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบซีซี อ่าใส่ไปเลยปึ๊บ
โอเค
ใส่ไป
Okay.
อ่า
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง นะครับ
เหมือนเดิมกะด้วยสายตาไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมอ่าแล้วก็ปิดฝาเราก็เริ่มฉีดได้เลย สามารถใช้ได้ตั้งแต่เริ่มแตกใบใหม่ๆได้เลยนะครับอ่าฉีดเลยก่อนสิบโมงเช้าหรือหลังห้าโมงเย็น
อืม จริงๆไม่จำเป็นต้องมันสำปะหลังก็ได้มันมันเทศอะไรก็ก็ใช้ได้พืชเช่น
ได้ได้ทั้งหมดนะครับอัตราส่วนเดียวกันเลยนะครับพืชตระกูลมันเช่นเคยที่บอกว่าเขาต้องสร้างหัว ถึงจะเป็นมันชนิดอื่นก็ต้องสร้างเถาและไปสะสมแป้ง
ครับ
ที่หัวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอัตราส่วนเดียวกันเลยครับ
ครับ
อ่า